สวัสดีค่ะ พบกับเชอชุลิกรบุญมารีค่ะ กับวันนี้สาระน่ารู้เพื่อคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้เราจะได้พบกับคุณหมอแอนและคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากนางเอกเจ้าบทบาทนะคะ สู่บทบาทของคุณแม่มือใหม่ค่ะ ในการเลี้ยงลูกคนแรกตั้งแต่ตั้งครรภ์เลย มาจนถึงปัญหาต่างๆนะคะ ที่วันนี้เนี่ยคุณยุ้ยจะมาร่วมบอกเล่าแชร์ประสบการณ์ ในการเลี้ยงลูกว่ามีปัญหายังไงกันบ้าง สวัสดีคุณหมอและสวัสดีคุณยุ้ยด้วย
สวัสดีค่
สวัสดีค่
นะคะ
ะ
ะ สวัสดีคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าแต่ก่อนเนี่ยคุณยุ้ยเนี่ยมีปัญหาก่อนที่จะมีน้องตะวันลูกสาวที่น่ารักมาจนถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยตั้งแต่หลังแต่งงานเลยใช้เวลานานมากเลยกว่าจะมีลูกได้
อืม ค่ะ
อยากทราบว่าตอนนั้นนะคะปัญหาในการมีลูกของคุณยุ้ยคืออะไรคะ
น่าจะเป็นที่ยุ้ยอายุเยอะด้วย
อ้าว
ยุ้ยก็แต่งงานมา5ปีแล้วยุ้ย40กว่าแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอแล้วด้วยการที่ยุ้ยน่าจะทำงานหนักด้วยค่ะคุณหมอเพราะว่ายุ้ยก็ปล่อยธรรมชาติ5 ปีเนี่ยไม่มีน้อืงมียากมากเราก็เลยไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกอ่ะอันดับแรกเลยยุ้ยเนี่ยอายุเยอะ
อืม ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ยุ้ยทำงานหนักมากๆคือยุ้ยเล่นละครแล้วพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม อ
แล้วก็เครียดพอยุ้ยจะได้รับบทแต่แบบดราม่าตลอดใช้อารมณ์ร้องไห้อะไรเงี้ยเคยไปปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าถ้ายังเครียดและพักผ่อนน้อยแบบนี้ไม่มีลูกแน่ๆยุ้ยก็เลยตั้งใจเลยว่าปรึกษาคุณหมอดีกว่า
ืมค่ะ อืม อืม อื ม ค่ะ
แล้วก็เลยมาสำเร็จด้วยการฝากไข่แต่ก็คือต้องหยุดงานเลยยุ้ยตั้งใจเลยว่าเนี่ยยุ้ยจะหยุดรับงานละครเลยปีหนึ่งสองปีเต็มๆที่จะพักผ่อนให้เต็มที่ตอนนั้นไปเที่ยวอย่างเดียวเลยแล้วก็บำรุงดูแลตัวเองแล้วก็ปรึกษาคุณหมอแล้วมาสำเร็จที่การทำอิกซี่ฝากไข่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณหมอแอนค่ะอยากจะให้อธิบายนิดนึงค่ะเกี่ยวกับภาวะผู้ที่มีบุตรยากอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ปัญหาเนี้ยมันคืออะไรยังไงคะ
อือฮึ ค่ะก็ก่อนอื่นก็คือต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าภาวะผู้มีบุตรยากเนี่ยก็หมายถึงในกรณีที่คู่สมรสที่อยู่ด้วยกันนะคะมีเพศสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันสม่ำเสมอเนาะอย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งก็
ค่ะ อืม
2-3 ครั้งขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้คุมกำเนิดใดๆทั้งสิ้นเนี่ยต่อเนื่องเป็นเวลาอย่างน้อย1ปีที่คุณยุ้ยบอก5 ปีเนาะ
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตั้งครรภ์เองได้โดยธรรมชาติเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเข้าสู่ภาวะผู้มีบุตรยาก
อ๋อ
แต่ในบางกรณีเช่นคุณแม่ที่อายุอาจจะเยอะขึ้นเนาะ 35-40 ปีเนี่ย
ค่ะ อืม
บางครั้งเราก็อาจจะไม่ให้รอแบบครบ1ปีแล้วค่อยวินิจฉัยบางทีสัก6เดือนเงี้ยเราก็อาจจะเริ่มบอกแล้วว่ามีเข้าข่ายว่าน่าจะเป็นผู้มีบุตรยากค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งสาเหตุมันก็มีได้หลากหลายเนาะทั้งแบบ
อืม
เขาเรียกว่ามีทั้งสาเหตุจากฝั่งฝ่ายชายก็ได้ฝ่ายหญิงก็ได้หรือบางทีก็ทั้งสองฝั่งร่วมกัน
ค่ะ อืม อ
หรือืบางครั้งเราก็พบบ่อยที่ไม่หาสาเหตุไม่เจอแต่ก็ไม่สามารถตั้งครรภ์เองได้โดยธรรมชาติ
ม อืม ค่ะ
แบบนี้แล้วอะค่ะด้วยตอนนั้นที่คุณยุ้ยพอทราบว่าตนเองเริ่มจะตั้งครรภ์แล้ว
ค่ะ
ทีเนี้ยด้วยอายุอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหเป็น40แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
อยากทราบนิดนึงว่าคุณยุ้ยต้องตรวจอะไรเป็นพิเศษยังไงบ้างไหมคะ
ตรวจค่ะเพราะตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าเนี่ยถ้า 35 ปีขึ้นไปอ่ะก็จะเสี่ยงต่อน้องเป็นดาวน์ซินโดรมแล้วก็เสี่ยงต่อน้องสุขภาพไม่แข็งแรงด้วยแล้วก็
อืม อืม อืม
ยุ้ยเนี่ยตรวจเบาหวานแล้วตอนนั้นก็น้ำตาลสูงด้วยนะเพราะว่าด้วยความที่แบบอ่ะเราทานขนม
ค่ะ อ๋อ บำรุงดีไปหน่อย <chuckles> ค่ะ
บำรุงดีด้วยแล้วก็น้ำตาลสูงต้องตรวจเบาหวานส่งคุณหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลเยอะยุ้ยว่าต้องดูแลเยอะกว่าคนที่แบบอายุน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเสี่ยงต่างๆแล้วก็ดูแลในเรื่องของความเครียดยุ้ยเนี่ยต้องดูแลโดยตรงเลยว่าพยายามไม่เครียด
ค่ะ เออ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆแล้วก็ทำแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึค่ะ
อืม ทีนี้ค่ะคุณหมอแอนคะสมมติว่าด้วยความที่พอเราอายุมากขึ้นเนาะ
อือฮึ ค่ะ
อยากจะทราบว่าถ้าเราตั้งครรภ์ตอนอายุที่มากๆเนี่ยเขามีความเสี่ยงอันตรายอะไรบ้างด้านไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็ เมื่อเราตั้งครรภ์ตอนช่วงอายุครรภ์ที่เยอะขึ้นแน่นอนว่ามันจะมีภาวะแทรกซ้อนน่ะที่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าคุณแม่ที่อายุน้อยหน่อยคืออายุน้อยก็มีอยู่แล้วเพราะโดยปกติคนตั้งครรภ์มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะทางฮอร์โมนแล้วก็ทุกระบบก็จะมีความเสี่ยงที่เพิ่มค่ะกว่าตอนที่เราไม่ได้ตั้งครรภ์แต่เมื่อเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะมีบางภาวะที่มากับอายุเราอันที่หนึ่งก็ฝั่งคุณแม่ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของโรคประจำตัวก็อาจจะเริ่มมาทำให้การตั้งครรภ์อันหนึ่งยากขึ้นและสองโอกาสที่จะตั้งครรภ์ไม่สำเร็จหรือว่าแบบไปไม่ทนถึงจุดมุ่งหมายอะไรเงี้ยก็จะเยอะขึ้น
ใช่ ค่ะ อืม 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 ค่ะ อืม อืมค่ะ
โอกาสที่จะแท้งก็อาจจะสูงกว่าคนทั่วไปเนาะแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนเช่นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนาะครรภ์เป็นพิษทารกโตช้ารกเสื่อมน้ำคร่ำน้อยภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดพวกนี้สามารถเกิดได้มากขึ้นในคุณแม่ที่อายุเยอะขึ้น
อืม ใช่ อืม อื
แล้วก็ความเสี่ยงทางฝั่งน้องเองทารกในครรภ์เนี่ยก็จะเยอะขึ้นในเรื่องของความผิดปกติทางโครโมโซม
ม อื
เหมือนที่คุณยุ้ยพูดเมื่อกี้แหละเรื่องดาวน์ซินโดรมแล้วก็มันจะมีโครโมโซมตัวอื่นอีกแล้วก็พวกความพิการทางร่างกายอื่นๆที่ก็จะเยอะขึ้นด้วย
ม อืม
ค่ะ
ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
<laughs> ใช่
แต่เราเป็นวัย
เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่
สาวยุคใหม่เนาะเราทำงานบางทีเราลืมไป
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้ตัวอีกทีอ้าวเกิน <chuckles> ค่ะ
ใช่ เรามัวแต่ทำงานเนาะจนปล่อยอายุเยอะแล้วก็ความเสี่ยงมันค่อนข้างเยอะจริงๆตอนนั้น
ใช่ ค่ะ
จะไม่ให้กังวลนะก็กังวลอยู่อ่ะก็แอบกังวลแต่ก็พยายามแบบสบายๆแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ
พอเราแต่มันก็ข้อดีก็คือมันทำให้เราแบบบำรุงและดูแลตัวเองมากจริงๆ
ค่ะ ได้มีเวลาหยุดพักเนาะอืมค่ะ
ใช่ อืมค่ะ
อืมทีนี้ค่ะพอด้วยความที่เราทราบกันดีเนาะว่าคุณยุ้ยเนี่ยตั้งครรภ์จากการฝากไข่
ใช่ค่ะ
แล้วทีเนี้ยการตั้งครรภ์จากการฝากไข่เนี่ยค่ะเราจะต้องคือในเรื่องของก่อนคลอดเนี่ยจะต้องดูแลตนเองแบบสำคัญมากๆเลย
อื อืม ค่ะ
อยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าคุณยุ้ยเนี่ยดูแลตนเองเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกเลยค่ะเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการไม่เครียดคุณหมอจะย้ำกับยุ้ยมากๆเลยว่าไม่ต้องเครียดนะสบายๆเพราะว่าความเครียดเนี่ยสำคัญแบบสำคัญที่สุดเลยตั้งแต่วันที่ฝังตัวอ่อน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
คุณหมอจะพูดเลยว่าสบายๆนะเดินได้ปกติเลยนะเดี๋ยวจะกลัวว่ายุ้ยจะเกร็งจะไม่กล้าทำอะไรเพราะคุณหมอบอกว่าความเครียดเนี่ยสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยอยากให้ยุ้ยสบายๆแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์
อืม นอนเฉยๆใช่ไหมเออ ค่ะ ค่ะ
ดูแลตัวเองออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ดูแลแบบสุขภาพทั้งภายในอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือในเรื่องของการทานอาหารเสริมในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องดูแลตัวเองแต่นี่แหละมันเป็นข้อดีนะที่ทำให้เราแบบได้ดูแลตัวเองมากขึ้นจนมันมีผลกับน้องจริงๆอ่ะที่น้องออกมาแบบได้แข็งแรง
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ถามคุณหมอแอนบ้างค่ะว่า
ค่ะ
สำหรับคนที่ตั้งครรภ์ที่มีอายุที่มากแล้วอะค่ะ จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ความจริงคุณแม่ทุกท่านที่ตั้งครรภ์ไม่ว่าอายุเท่าไหร่เนาะเราก็อยากคุณแม่ดูแลตัวเองดีๆในทุกท่านนั่นแหละแต่ว่าเมื่ออายุเพิ่มขึ้นก็อย่างที่เราพูดไปว่ามันมีความเสี่ยงบางอันที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำมากขึ้นก็คือเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดในกลุ่มคุณแม่อายุมากเนี่ยให้เยอะขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
ก็ต้องเริ่มฝากครรภ์ให้เร็วไม่ว่าจะท้องธรรมชาติหรือว่าอิกซี่มาก็ตามฝากให้เร็วไว้ก่อน
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราตรวจเจออะไรที่มันแบบเอ๊ะอะได้เนาะดูผิดปกติคุณหมอก็จะได้รีบให้การดูแลรักษาที่เหมาะสม
ผิดปกติ ค่ะ
บางกลุ่มก็จะต้องมีการให้ยาเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนบางชนิดที่มากกว่าคนทั่วไป
ค่ะ
เช่นคนท้องปกติอาจจะกินแค่แบบวิตามินบำรุงนิดๆหน่อยๆในกลุ่มคุณแม่ที่อายุสูงหรือว่ามีความเสี่ยงเพิ่มอาจจะต้องให้ยาป้องกันเช่นภาวะครรภ์เป็นพิษหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเข้าไป
อืม ค่ะ อืม
ฝากครรภ์เร็วฝากครรภ์สม่ำเสมอแล้วก็แน่นอนก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองทั้งกายและใจนะคะ
อืม ใช
ใน่แง่กายก็อาจต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยเนาะเพราะว่าในขณะตั้งครรภ์ก็พวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงเยอะขึ้นตรวจตามที่คุณหมอนัดเช็คเลือดเช็คความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงอายุครรภ์นั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการตรวจทั้งของคุณแม่แล้วก็ของน้องด้วยนะก็มีการตรวจคัดกรองโครโมโซมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
การอัลตราซาวด์ดูความผิดปกติของลูกอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สังเกตตัวเองในสิ่งที่อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าจะต้องไปเจอคุณหมอเนี่ยก่อนวันนัดเพราะบางทีมันมีอาการบางอย่างนำมาว่าอันนี้น่าจะผิดปกติ
อืม อืม ค่ะ
ความดันเราขึ้นหรือเปล่าแล้วเราตัวบวมหรือเปล่าน้องไม่ดิ้นอะไรพวกนี้เราก็จะได้รีบไปตรวจให้เร็วขึ้น
อืม
แล้วก็ต้องปรึกษาคุณหมอเป็นระยะแหละว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงเรื่องอะไรที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษไหมออกกำลังกายได้ไหมได้แค่ไหนเราอยู่ในกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ ใช่ อืม
มีภาวะครรภ์เป็นพิษไหมเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่ารกเกาะต่ำไหมอะไรพวกนี้นะคะก็จะได้มีการดูแลเป็นระยะอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม
แบบนี้เห็นเมื่อสักครู่นี้ คุณยุ้ยบอกว่าจนเกือบจะเสี่ยงใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยแปลว่าน่าจะมีเรื่องปัญหาของน้ำหนักระหว่างตั้งครรภ์ด้วย
ใช่ น้ำหนักใช่ยูน้ำหนักขึ้นมา20โล
อ
20โลเลืยนะคะแล้วก็ปกติเป็นคนที่ผอมมากผอมแบบท้องแบนจนแบบคุณหมอยังพูดเลยว่ายุ้ยเนี่ยหน้าท้องหนังท้องคือบางหน้าท้องคือบางมากแล้วยุ้ยขึ้นมา20โลอะจากคนที่แบบผอมๆจนแบบใหญ่เลยแล้วก็ตอนนั้นเสี่ยงกับการเป็นเบาหวานด้วยก็น่าจะด้วยที่อายุที่เราเพิ่มมากขึ้นแล้วก็บำรุงคือหมอบอกบำรุงก็บำรุง enjoy มากในการหม่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เคยท้องมาก่อนไง
มค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ ค่ะจัดเต็ม
อะไรที่อยากกินจัดเต็มหมดเลยใช่ค่ะจนน้ำตาลสูงนิดนึงแล้วก็น้ำหนักก็พุ่งทะยานมากๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ค่ะ ค่ะ อืม
อืมพอ
ก็ต้อง พอรู้ก็ต้องค่อยๆเบรกแล้วก็มาดูแลตัวเองมากขึ้นอืมค่ะ
อื ทีนี้พอมาดูแลตัวเองมากขึ้นน่ะค่ะอยากทราบลึกลงไปนิดหนึ่งว่าการดูแลตัวเองของคุณยุ้ยเนี่ยว่าเรื่องอาหารการกินเน้นอะไรเป็นหลักไหมอะไรเป็นรองไหมในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เน้นผักผลไม้เป็นหลักผลไม้ก็ได้แค่บางอย่างด้วยใช่ไหมคะคุณหมอเคยถามว่า
ใช่ใช่
ทานส้มวันละกี่ลูกยุ้ยบอกว่าอ๋อวันนี้เกือบ10ลูกค่ะ
อืม โอ้โฮ
<laughs> คุณหมอไม่ได้นะทานลูก2ลูกเต็มที่แล้วยุ้ยต้องทำโภชนาการส่งคุณหมอเลยนะว่ามื้อนี้ยุ้ย้ทานอะไรบ้าง
ค่ะ โอ ค่ะ
เพราะตอนนั้นคือแบบไม่เคยไงก็บำรุงเต็มที่นึกว่าผลไม้คือดีหมดแต่ผลไม้บางอย่างก็น้ำตาลสูง
ค่ะ อืม น้ำตาลสูงใช
มันทำให้เราแบบน้ำหนักพุ่งอย่างรวดเร็วในเรื่องของสุขภาพเรื่องอาหารการกินเนี่ยเป็นหลักๆเลยที่ต้องดูแล
่ ค่ะ
แล้วก็เรื่องอาหารเสริมอย่างที่คุณหมอบอกว่ายุ้ยอาจจะต้องได้ วิตามินเสริมที่มากกว่าคนอื่นในเรื่องของการป้องกันน้องจะแท้งด้วยในเรื่องของการดูแลตัวเองต่างๆแล้วก็ในเรื่องของภาพภายนอกอ่ะ
อืม อืม
ยุ้ยบำรุงครีมหนักมากๆเพราะว่ายุ้ยกลัวท้องลายอ่ะเพราะยุ้ยอย่างที่บอกว่ายุ้ยหน้าท้องยุ้ยแบบหนังท้องบางแล้วยุ้ยผอมมากแล้วท้องยุ้ยมันขยายใหญ่อย่างรวดเร็วคือน้องอ่ะใหญ่มากใหญ่ถึงขั้นแบบหลังๆเนี่ยยุ้ยสามารถแค่ยืนแปรงฟันยุ้ยก็เมื่อยปวดขาไปหมดแล้วเพราะท้องยุ้ยใหญ่มากๆเพราะน้องตอนคลอดเนี่ยน้องเกือบ4โลนะน้อง 3โล7อ่ะ
อืม อ๋อ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ้โฮ
น้องคลอดออกมา3โล7แล้วยุ้ยคือตัวเล็กมากเพราะฉะนั้นยุ้ยบำรุงแบบโปะครีมกลัวท้องลายกลัวไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือภายนอกนะคะที่ต้องดูแล
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
กว่าจะมาเป็นคุณแม่นะคะไม่ง่ายเลยจริงๆค่ะซึ่งคุณแม่เนี่ยก็จะต้องดูแลตนเองเป็นอย่างดีนะคะเพื่อให้ส่งผลต่อลูกในครรภ์นั่นเองค่ะฉะนั้นนะคะสำหรับในตอนนี้เนี่ยใครที่รู้ตัวว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะแนะนำเลยนะคะว่าให้พบแพทย์อย่างสม่ำเสมอมาตามนัดเนาะแล้วก็หมั่นดูแลตนเองทั้งอาหารการกินด้วยค่ะที่สำคัญนะคะการมาพบแพทย์เนี่ยจะทำให้เราทราบด้วยถึงพัฒนาการของทารกในครรภ์นั่นเองค่ะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหมอแอ
อืม
ดีค่ะ
น และคุณยุ้ยมากๆเลยนะคะที่มา
ยินดีค่ะขอบคุณคุณหมอ
ดี
ร่วม
ด้วยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
เล่าร่วมแชร์ประสบการณ์ของเราในคลิปนี้ค่ะสำหรับแม่ๆท่านไหนนะคะที่อยากจะติดตามคลิปต่อๆไปของเราสามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง Facebook MUUMÉ สวัสดีค่ะ